เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์นะครับผมก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับสถานที่แรกนะครับที่จะไปนะครับก็เป็น AirDrop นะคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า AirDrop เนี่ยจะได้ของอะไรบ้างนะครับก็ในกล่องความช่วยเหลือนะครับกล่อง AirDrop นี่มีปืนนะครับแล้วก็มี skin รถด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีสีสเปรย์ก็มีของประมาณนี้แหละได้ปืนกระบอกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับส่วนสถานที่ต่อไปนะครับก็เป็นที่เก็บของเก่าเนาะคุณผู้ชมครับที่เก็บของเก่าก็จะมีสองแบบนะครับคือมีซอมบี้แล้วก็มีอ่าพวกนักจู่โจมนะครับของก็จะแตกต่างกันนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นนักจู่โจมหรือว่าเป็นซอมบี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ารอบนี้เป็นพวกนักจู่โจมนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมว่ามันมีปืนแน่เลยนะก็ผมขอเปลี่ยนนะครับเป็นใช้ปืนแทนนะครับเรียบร้อยนะคุณผู้ชมมีกางเกงอย่างเดียวนะก็ของตามรถผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็มีพวกนักจู่โจมเหมือนเดิมครับคือมันยิงแรงมากเลยนะคือเลือดผมลดโคตรเร็วอ่ะคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมโอ้กางเกงพังๆครับก็เดี๋ยวมาดูในรถบางครั้งอาจจะมีปืนหลงเหลือนะครับอยู่ในรถนะครับอ่ารอบนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเอาขวดมาเก็บน้ำมันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปจัดการพวกอันนี้ด้านบนก่อนนะครับเหมือนเดิมครับยิงไปเลยโอ้โหเลือดลดโคตรเร็วเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ลูกซองเรายิงช้านะครับดูดิดูดิเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอออกก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่เนาะ อ่ะนะครับ ก็เปลี่ยนปืนมาแล้ว เป็น เอ เค นะครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เราจะได้ยิงเร็วๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ชุดเราก็จะแตกแล้วนะ ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไป จัดการ สู้ได้แล้วครับ เขายิงเร็วเราก็ยิงเร็วนะครับ เห็นไหม แป๊บเดียวแตกครับ ถ้าลูกซองเนี่ยโห เราแตกแน่นอนครับ ยังไงก็แตกครับ เพราะว่ายาหมดก่อนนะ ในนี้มีโอเคครับ เดี๋ยวมาเก็บน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่นะครับ สี่จุดเนาะ ที่นักจู่โจมอยู่นะครับ นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในรถก็น่าจะมีน้ำมันนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ เก็บน้ำมันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี อ่า พวกนักจู่โจม น่าจะเป็นพวก พวกเดียวกันนะมั้ง ไม่รู้นะ ส่วนของพวกนี้ก็ฟาร์มไปตามปกติเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะมีพวกยาพวกอันนี้ให้แหละปกตินะครับ แล้วก็บางอันก็จะมีพวกของกินนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ย รถสองคันนะครับ มันจะมีเครื่องยนต์ให้นะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะมีน้ำมันให้ โอเค ก็สำหรับกล่องนี้นะคุณผู้ชมครับ ก็จะได้นิตยสารด้วยนะครับ ก็นิตยสารเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็คือเราสามารถ อ่า เอาไปอัปเกรดมอเตอร์ไซค์เราได้นะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดได้ที่ไหนก็ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมีผู้หญิงอยู่นะ คนหนึ่งนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะ ก็เอาเครื่องยนต์อันเนี้ยเอาไปใส่ได้เหมือนกันนะครับ อัปเกรดได้เหมือนกันเนาะ เครื่องยนต์จากรถยนต์นะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่งั้นก็เป็นเครื่องปั่นไฟก็ได้นะ ก็มาดูดน้ำมันนะครับ ก็จะได้ประมาณหกขวดนะครับ ก็ต่อหนึ่งคันนะ สำหรับในนี้นะครับ ก็ขับเข้าไปเลยนะ คุณผู้ชมครับ เข้าได้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ที่ผมขับเข้ามาก็คือเราสามารถ อ่า มาเอาเครื่องยนต์รถได้เลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็คันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ทั้งหมดได้ สิบแปด ขวดนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ตรงนี้นะ คุณผู้ชม ตรงเนี้ยเป็นเครื่องยนต์ที่ผมพูดไว้นะครับ ก็สามารถเอาไปอัปเดตมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ก็ของอะไรในนี้ผมหาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นขบวนที่ถูกทำลายนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือเป็นอ่าพวกนักจู่โจมกับเป็นซอมบี้นะครับ ก็จะมีคือแบบมีเหมือนกันอะอีเวนต์พวกนี้นะครับสำหรับอ่าที่เป็น ที่เก็บของเก่านะครับ แล้วก็ อีเวนต์มอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็จะเป็นพวกนักจู่โจมเหมือนกันนะครับ แต่จะได้ของน้อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นซอมบี้แล้วก็มีนักจู่โจมก็จะมีเหมือนกันครับ แต่แยกเป็นสองอย่างของก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ก็มันไม่ได้แตกต่างมากนะครับคุณผู้ชมก็มีแบบจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แตกต่างกันเนาะ ก็ ไล่ดูตามกล่องเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็จะมีอะไรบ้างเนาะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นการ์ดเขียวนะครับ ปกติมันจะมีเป็นนิ้วให้เนาะก็นิ้วเนี่ยก็จะไปเปิดที่บังเกอร์ A ได้นะครับ ก็จะมีปืนให้นะครับ เหมือนเป็นห้อง control อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่ชั้นแรกเลยนะ ตรงที่เราเปิดกล่องอะครับ ก็ ฟาร์มดูเลยนะครับว่าได้ของอะไรบ้างเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ของทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็ตามอ่าเป็นพวกอีเวนต์หรือว่าเป็นพวกกิจกรรมที่ว่าขึ้นตามอ่า map ของเรานะครับ ก็ถ้าอยากให้มันขึ้นเยอะๆก็ขึ้นบ่อยๆก็ใช้ Energy บ่อยๆนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาให้เราเนาะคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มาทำให้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย